สวัสดีครับผมร้าน JJ BIKE SHOP ครับนี่วันนี้ Honda PCX โอ้โห เข้ามาติดตั้งเป็นกล่อง SHAD Terra ตัวนี้จะเป็นรหัส ที อาร์ ห้าสิบห้า นะครับ เป็นรุ่น PURE BLACK ลูกค้าก็เพิ่งออกรถมาเลยนะ รุ่นจอ ที เอฟ ที ล่าสุด ส่วนกล่องท้ายจะเป็น SHAD Terra ที อาร์ ห้าสิบห้า นะครับ รุ่นนี้ก็สามารถใส่หมวกได้ถึง สอง ใบเต็มๆ นี่ครับผม สองใบแบบสบายๆเลยนะ ตัวสำหรับ ที อาร์ ห้าสิบห้า นะครับ มันจะตีแค่ขนาด ห้าสิบห้า ลิตร แต่ใส่หมวกได้สองใบนี่แบบสบายมาก ตัวขอบกล่องด้านบนจะมีขอบยางกันน้ำให้รอบใบอยู่แล้วนะ นี่ครับ แล้วเขาก็จะครอบทับด้านล่างลงมาอีกชั้นหนึ่ง พอเวลาปิดอ่ะมันจะดูเหมือนไม่ค่อยสนิทนะ มันจะมีแบบมีรอยห่างๆอะไรพวกนี้แต่น้ำไม่เข้านะครับ สำหรับ ห้าสิบห้า PURE BLACK ก็คือตัวนี้จะเป็นดำล้วน แต่ถ้าส่วน สี่สิบแปด ใบนู้น มันจะเป็นสีเงินเงินนะ เพราะว่าถ้าเป็นตัวดำล้วน สี่สิบแปด เขายังไม่นำเข้ามา แต่ตัว ห้าสิบห้า มีนะครับ หูด้านบนก็มัดของได้ สำหรับพวก SHAD Terra เนี่ยไม่ต้องห่วงนะว่าไอ้ตรงนี้จะโดนหลัง เพราะผมลองนั่งพิงดูแล้ว เบาะพิงอ่ะนิ่มมาก คนซ้อนก็นั่งพิงได้ปกติเลยนะครับ เป็นปี๊บอลูมิเนียมที่เขาทำเบาะเป็นฟองน้ำ พอเวลาคนซ้อนก็ สบายหลังแน่นอน หูด้านบนมัดของได้ ตัวกล่องเขาจะมีถาดรองพร้อมชุดน็อตให้นะครับ ส่วนในตัวถาดนี่ ขึ้นอยู่กับแหลกท้ายนะ แต่ในการยึดจริงๆมันก็ยึดไม่ยากหรอก ถ้าแหลกรูไม่ตรงเราต้องเจาะแหลกท้ายเอานะครับ วัดระยะเราก็ประมาณตัวรถนะ ไม่เลยแฮนด์ อ่ะแต่ แต่เป็นพวกกล่อง SHAD Terra พวกนี้เขาจะไม่มี inner อะไรให้นะครับ เขาจะมีแค่แผ่นแบบนี้ให้แผ่นเดียว แบบน่ารักตะมุตะมิเลย นี่ ไม่มีอะไรเลยมีแค่แผ่นนี้แผ่นเดียว ถ้าลูกค้าจะใส่หมวกก็แนะนำให้มีถุงใส่หมวกสักใบหนึ่งนะ กันกระแทกสักหน่อย ตัวกล่องก็มีรับประกันให้สองปีนะครับ ปิดแล้วมีตัวปิดกุญแจให้ด้วย ในกรณีถ้าลูกค้ามีกล่องข้างนะครับ เป็นพวกแชร์สามหก สามห้า สามแปด หรือเทอร่ากระเป๋าผ้า สามารถไล่ดอกกุญแจให้เป็นดอกเดียวกันทั้งสามอันได้นะ นี่ครับ ดูจากด้านหน้ารถ เราถ่ายแต่ด้านหลัง อันนี้ให้ชมด้านหน้าด้วย เป็น ห้าสิบห้า ลิตรที่เหมือนจะเป็นเรื่องความสูงนะ แต่ถ้าเป็นปี๊บ ปี๊บหกสิบห้า ก็จะหน้าตาประมาณนี้ เขา เขาก็จะออกข้างหน่อย ห้าสิบห้า ใส่หมวกได้สองใบนะ สองใบแบบเต็มๆสบายๆเลย สนใจก็สอบถามที่ร้าน JJ BIKE SHOP ได้นะครับ หรือถ้าลูกค้าอยากดูกล่องตัวอื่นที่ร้านก็มีนะ ปี๊บอลูมิเนียมกล่องพลาสติกอะไรก็มีให้เลือกชมอีกหลายแบบเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผม ร้าน JJ BIKE SHOP สาขาพาต้าปิ่นเกล้า อีกสาขาหนึ่งอยู่ซอยวัดศรีประวัติถนนกาญจนานะครับ สะดวกตรงไหนก็เข้าไปชมได้นะ ขอบคุณครับผม